สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลเองแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเสนอข่าว ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงค่ำ ว่ามีความเคลื่อนไหวใดๆกันบ้างในโลกของฟุตบอลนะครับ มากันที่ข่าวแรกเลยนะครับก่อนที่จะลงอุ่นเครื่องนะครับข่าวที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องแมนยูก็อยากจะเซ้งทริปเปียร์จากแอตมาดริดเต็มที่แล้วนะครับ แต่สื่อก็ได้ออกมาให้ข่าวแบบนี้นะฮะว่าผีต้องอกหักแล้ว แมนยูเซ็งนะคะแอตมาดริดไม่มีดริลที่จะปล่อยทริปเปียร์อย่างแน่นอนสื่อสเปนพูดว่าตามหมีแอตเลติโกมาดริดต้องการที่จะเก็บคิเรนทริปเปียร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษไว้ใช้งานต่อแม้เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่านักเตะจ่อจะปิดดิวย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามแอตเลติโกมาดริดสโมสรแชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ได้มีแผนที่จะขายคิเรนทริปเปียร์แบ็คขวาตัวเก่งเลือดผู้ดีในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากอาร์สสื่อกีฬาชั้นนำแดงกระทิงดุเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเชื่อกันว่าทริปเปียร์กำลังได้ความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการแข้งใหม่มาเพิ่มในการแข่งขันในซัมเมอร์นี้ในตำแหน่งแบ็คขวากับเอรอน วันบิสซากา และเมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวว่าปีศาจแดงใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบ ปีเต็มที แต่อย่างไรก็ตาม ล่าสุดอาร์สระบุว่าตราหมีไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวทริปเปียร์ให้ใครในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากนักเตะยังคงมีความสำคัญในทีมนอกจากนี้อดีตแข้งท็อตแนมฮอสเปอร์ยังคงเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นวานต้าเมโทรโปลิตาโนอีกสองปีอีกด้วยจึงไม่มีความจำเป็นต้องเร่งขายนักเตะเพื่อทำเงินเข้าสโมสรในช่วงนี้ทั้งนี้ทริปเปียร์ซึ่งย้ายมาจากสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ลงเล่นให้แอตมาดริดไปแล้ว หกสิบแปด นัดแต่ยังทำประตูไม่ได้เลย เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ต้องการคนที่มา support ทางแบ็คฝั่งขวาให้กับวานบิสซาก้านะครับและตัวเลือกนั้นก็คือทริปเปียร์นั่นเอง แต่สื่ออาร์สก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่า เป็นไปไม่ได้นะฮะในช่วงนี้ที่จะ ได้ตัวทริปเปียร์จากตราหมีนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้แฟนผีก็คงต้องอกหักกันต่อไปแล้วฮะทางขวานั้นก็ต้องระดมทุนซื้อนะครับ เพราะว่าวานบิสซาก้านั้นก็ต้องการตัว rotation นะฮะเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาระหว่างฤดูกาลและจะลำบากนะครับ นูโน่เปิดตัวกร่อยเจาะทีมลีกทู เชลซีถล่มยับซีเยกกดแฮตทริกนัดอุ่นเครื่อง สิงห์บูเชลซีเริ่มต้นอุ่นเครื่องได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากฮาคิมซีเยกกดแฮตทริกไล่ถล่มปีเตอร์โบโลขณะที่ไก่เดือยทองสเปอร์ประเดิมแมตช์แรกของนูโน่เอสเปโรโตซานโตนายใหญ่คนใหม่สะดุดไปนิดแค่เจ้าเลตันโอเรียนในการแข่งขันศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา สิงห์บลูเชลซีเจ้าของแชมป์แชมเปี้ยนลีกล่าสุดมีคิวอุ่นเครื่องกับปีเตอร์โบโลทีมระดับแชมเปี้ยนชิพขณะที่นัดเปิดตัวนายใหม่ไก่เดือยทองสเปอร์อย่างนูโน่เอสเปโรโตซานโตก็ต้องประเดิมคุมทีมชะเลตันโอเลียนทีมลีกทู เริ่มครึ่งแรกสิงห์บลูเชลซีเกมนี้โทมัสทูเคิลใช้ผู้เล่นที่ไม่มีภารกิจในศึกยูโรโกปาอเมริกาและจัดสตาร์ทั้งแทมมี่อับราฮัมคริสเตียนพูลิซิชหาคิมซีเยกโดยพลพรรคสิงห์บลูตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อนหลังเสียจุดโทษก่อนมาเป็นพวกเขาแซงพลิกนำสองประตูต่อหนึ่งเมื่อจบครึ่งแรกจากประตูของแทมมี่อับราฮัมและคริสเตียนพูลิซิชนะครับ หาคิมซีเยกถูกส่งเป็นสำรองก่อนซัดแฮตทริกที่สองของเจ้าตัวให้กับสโมสรได้ครึ่งหลังพร้อมปิดท้ายด้วยประตูจากอาร์มันโดโปยาดาวโรด วัยสิบเก้าปี จัดการสอนเชิงคู่แข่งอย่างปีเตอร์โบโลถล่มเละเทะไปถึงหกประตูต่อหนึ่งโดยเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปจะไปดวลกับบอร์นมัธในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับข้ามาดูนัดเปิดตัวนูโน่เอสเปโรโตซานโตกุนซือป้ายแดงไก่เดือยทองสเปอร์ยังไร้แฮร์รี่เคนที่เพิ่งจบฤดูกาลยูโรสองพันยี่สิบพร้อมสถานการณ์ย้ายทีมไม่ชัวร์นายใหญ่เลือดฝอยทองเลือกส่งผู้เล่นแกนหลักทั้งลูคัสโมล่าเดเลียลี่สเตฟาน เบิร์กไวนำดวลเลตันโอเลียนทีมลีกทู ครึ่งแรกดำเนินมาถึงนาทีที่สามสิบแปดไก่เดือยทองถลุงประตูขึ้นนำก่อนจากเดนสกาเลตหัวหอกดาวยิงวัยเจ็ดปีพร้อมคุมความได้เปรียบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อหมดสิบห้านาทีแรก ทว่าช่วงเกมหลังนูโน่ปรับทัพแยกชุดส่งแข้งเยาวชนลงเกือบหมดก่อนโดนสโมสรลีกทูไล่ตีเสมอจากลูเอลโชติเรียวจบเกมสเปอร์พลาดทำได้แค่เสมอเลตันโอเลียนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในแมตช์ประเดิมคุมทัพของนายใหญ่ชาวโปรตุเกส ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า นายใหญ่ชาวโปรตุเกสคนนี้อย่างเอสปริโตซานโตนั้นจะทำผลงานได้ดีให้กับไก่เดือยทองหรือเปล่าในฤดูกาลนี้นะครับ มาต่อกันที่แฟนหงแดงยิ้มอลิซองเบเกอร์จ่อขยายสัญญาลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเหล่าเดอะค็อปนะครับเพราะล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนเหยื่อข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแล้วว่าอลิซองเบเกอร์ยอดโกลเลือดแซมบ้าจ่อที่จะต่อขยายสัญญากับลิเวอร์พูลไปอีกสองปี ลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับอลิซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนในการต่อสัญญาออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวดังแห่งวงการลูกหนังเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ปัจจุบันอลิซอนเบเกอร์จะมีสัญญาเฝ้าเสาที่แอนฟิลด์แบบยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ล่าสุดนายทวารทีมชาติบราซิล ยี่สิบแปด ปีคนนี้จ่อเต็มที่แล้วที่จะขยายสัญญากับหงแดงออกไปอีกสองปี โรมาโนอัปเดตความเคลื่อนไหว เรื่องดังกล่าวที่ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยมีใจความสำคัญว่าลิเวอร์พูลใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับอลิซอนเบเกอร์ในการขยายสัญญาให้กับนักเตะออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยเวลานี้ข้อตกลงกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วและน่าจะสรุปได้ภายในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้อลิซงเบเกอร์เป็นกำลังหลักให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจาก อาร์ เอส โรม่าเมื่อต้นซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด และจนตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นกับสโมสรไป หนึ่งร้อยสามสิบ นัดทำได้ หนึ่ง ประตู ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเลยนะครับที่ผู้รักษาประตูทำประตูได้ถึง หนึ่ง ประตูนะฮะ ก็เซอร์ไพรส์แล้วนัดนั้นก็เป็นนัดชิงดำที่ทำให้ลิเวอร์พูลจบพรีเมียร์ลีก เมื่อปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ไปด้วยตารางคะแนนอันดับที่ สาม แล้วก็ได้เข้าไปเล่นที่แชมเปี้ยนส์ลีกต่ออีกหนึ่งฤดูกาลนะครับอยู่จนแขวนเกือกลิเวอร์พูลเล็งถกสัญญากันใหม่กับแฮนเดอร์สัน อยากให้อยู่จน retire สื่อดังปูดหงแดงลิเวอร์พูลเล็งที่จะขยายสัญญาให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมจอขยันหลังจากที่นักเตะอยู่เป็นกำลังสำคัญให้กับสโมสรมาร่วมทศวรรษ ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะเปิดฉากเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันคนเก่งตามรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อชั้นนำเมืองผู้ดีเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ปัจจุบันเฮนเดอร์สันจะเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกสองปีแต่หงแดงก็ ต้องการที่จะจับดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบเอ็ด ปีขยายสัญญาออกไปซึ่งนั่นอาจทำให้เจ้าตัวได้อยู่รับใช้สโมสรแบบยาวๆจนถึงเลิกเล่นและแขวนสตั๊ดเลยทีเดียว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชื่นชอบคาแรคเตอร์ของเฮนเดอร์สันทั้งในสนาม และนอกสนามและได้มองเฮนโดอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวโดยตอนนี้สโมสรคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งชาวดัตช์และอลิซองเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเลือดแซมบ้าเรียบร้อยแล้วซึ่งเฮนเดอร์สันน่าจะเป็นรายต่อไปทั้งนี้เฮนเดอร์สันย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่ลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด และตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นให้หงแดงไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสอง นัดทำไปได้ สามสิบ ประตูก็ถือว่ากัปตันจอร์แดนนั้นก็เป็นกำลังหลักที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในหลายๆรายการนะครับการที่จะแขวนสตั๊ดในถิ่นแอนฟิลด์นั้นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเจ้าตัวนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับข่าวสรุปฟุตบอลรอบโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ